ค่ะเด้อ
ครับผม
วันที่สิบหกช่วงเช้าเนาะค่ะไปแห่ต้นผ้าป่าที่วัดป่าบ้านมืดตำบลสำเภาเนาะค่ะผู้ใดอยากไปร่วมนำก็ขอเชิญได้นะคะแห่ผ้าป่าแล้วก็หว่านโปรยทานแล้วก็ร่วมยอดเรียบร้อยรำสักการะกราบไหว้เนาะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถือว่ารำบวงสรวงหรือว่า รำถวายเนาะค่ะทุกงวดแม่ครูไปเฮ็ดแล้วก็พร้อมกับนิมนต์ปู่ตาปู่ชีวขาวพร้อมกับองค์ปู่ลีเนาะค่ะเพิ่นไปปรึกษาหารือการสร้างค่ะแต่ว่าเราก็มองบ่เห็นดอกแต่ว่า ก็คือความเชื่อส่วนตัวเนาะค่ะความเชื่อส่วนบุคคลจั่งซี้น่ะค่ะความเชื่อส่วนบุคคลแม้นว่าเราบ่เชื่อก็
ครับผม
ลบหลู่บ่ได้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเนาะค่ะคือแม่ครูสัมผัสได้ก็คือ มีจริงสัมผัสได้คือหยังสัมผัสการสร้างเนาะค่ะ
ครับผม
การที่แม่ครูมาเฮ็ดมาสร้างและการที่ได้ปัจจุปัจจัยได้มาจากไสจั่งซี้น่ะค่ะคือบางเทื่อบางที ตั้งแต่ก่อนแม่ครูซื้อ หวยรัฐบาลไทยนี่แหละบ่เคยถูกเป็นปีก็บ่ถูกจักเทื่อเนาะค่ะ แต่สำหรับที่ปู่เพิ่นมาให้แม่ครูได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างอยู่ในขณะนี้ ก็ปรากฏว่ามันมันได้เกือบทุกงวดเนาะค่ะแต่ว่าก็มีงวดพลาดแต่ว่าก็ได้ แล้วก็อยู่กับความเชื่อแล้วก็อยู่กับความศรัทธาพร้อมอยู่ที่การกระทำพร้อมเนาะค่ะคันเรา คิดได้ทำได้คือการกระทำเรารับปากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้เราเฮ็ดได้ตามเพิ่น ตามที่เรารับปากเพิ่นไว้เราก็ได้สิ่งนั้นเนาะค่ะ
ครับผม
แล้วก็ เราก็สิได้อยู่เย็นเป็นสุขในครอบครัวก็สิบ่เดือดร้อนร้อนใจเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นนี่ล่ะแม่ครูว่าห่าลางเทื่อบ่เชื่อก็บ่ลบหลู่คันเราบ่มักหรือว่าเราบ่ศรัทธาเราบ่เบิ่งก็ได้เนาะค่ะเนาะ อันของหมู่นี้คืออยู่ที่ความเชื่อของเราแล้วเราอยากเฮ็ดอยากสร้างแม่ครูก็พูดจริงทำจริงเนาะค่ะ ก็ได้อธิษฐานเนาะค่ะ อธิษฐานจิตที่ว่าแม่ครูจะเฮ็ดจะสร้างนั่นล่ะค่ะเพราะว่าเริ่มแรกของแม่ครูที่ได้เฮ็ดได้สร้างก็คือมีองค์ปู่เนาะค่ะเพิ่น มาให้นิมิตให้ฝันจั่งซี้น่ะค่ะคือจั่ง
ครับผม
บางสิ่งบางอย่างเขาก็สิว่าเราเป็นบ้าพู้นแหล้ว
อือฮึ
<laughs> ค่ะแต่เริ่มแรกเนาะ
ครับผม
ค่ะแต่ว่าเพิ่นเรามาเฮ็ดเบิ่ง มันดีขึ้นนะคะมันบ่แม่นว่ามันมันต่ำลงหรือเลวลงเนาะค่ะ
ครับ
คือตั้งแต่แม่ครูเฮ็ดปฏิบัตินำปู่นี่ก็ถือว่าเจริญขึ้น แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะเพิ่นก็ศรัทธาปู่ค่ะปู่สำเร็จในกิจการงานก็หลายรายเนาะยิ้มเนาะ
ครับผม
เพิ่นมาขอปู่นี่ล่ะค่ะสิ่งที่เพิ่นเชื่อ และศรัทธามันก็เกิดอีหลีเนาะค่ะค่ะสิเป็นไผ บ่ได้เลือกชั้นวรรณะสิทุกข์สิรวยสิจน ปู่เพิ่นก็รับหมดนะคะ คือความหมายว่าบ่ได้ว่าติผู้นั้นผู้นี้ก็มาด้วยใจจริง มีน้ำใสใจจริง หรือว่าศรัทธาปู่จริงจั่งซี้น่ะค่ะ
ครับผม
มันก็จั่งเกิดบางเทื่อบางทีเราก็ศรัทธาแต่มันอาจจะบ่ทันเกิดเพราะว่าเราสะสมสร้างบุญบ่ทันฮอดเนาะค่ะ
ครับ
รอเบิกบุญได้ก็คือคำว่าเบิกบุญก็คือ ถึงเวลาเพิ่นก็ประทานโชคลาภแม่นว่าสิบ่มีเงินมื้อนี้นะคะ มื้อหน้าห่าลางเทื่อมันก็ฟลุกจั่งซี้น่ะค่ะ มันก็มีแนวช่วยเราเนาะค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็นี่ล่ะแม่ครูขอฝากไว้แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณอีพ่ออีแม่สายบุญนะคะ เอฟ ซี ซุผู้ซุคน ขอให้เพิ่นร่ำเพิ่นรวยนะคะ ซุผู้ซุคนสุขภาพแข็งแรง ขอให้เงินไหลนอง ขอให้ทองไหลมาสมที่ได้เฮ็ดกับแม่ครูมาตลอด ให้เพิ่นเจริญเจริญเด้อค่ะเด้อสาธุค่ะ
สาธุ สาธุครับ
ค่ะให้ได้บุญนำกันนะคะ ได้บุญได้กุศลนำกัน แล้วก็แม่ครูก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ปู่นี่ช่วยดลบันดาลนะคะ ให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างให้มันแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
มหาเจดีย์ใหญ่เนาะค่ะส่ำใดส่ำหนึ่งบุญบ่หลายสายบ่กว้างเราก็บ่ได้สามารถสิได้เฮ็ดได้สร้างได้เนาะ
ครับผม
อันนี้ก็ถือว่าถือว่าบุญใหญ่นะคะเป็นบุญใหญ่แม่นว่าอาจจะเป็นปีสองปีห่าลางหม้องเพิ่นสร้างเป็นเจ็ดปีแปดปีก็บ่แล้วแม่นบ่ยิ้ม
ครับ ครับผม
ก็อันนี้ก็ถือว่าเข้าโครงเราถือว่าออกมาดีอยู่เนาะ
ออกมาดีแล้วครับ
อ่า บัดนี้ช่างเสยเพิ่นก็ทำงานให้ปู่บ่หยุดบ่หย่อนทุกมื้อนะคะ
ครับผม
แม้แต่วันหยุดเพิ่นก็ยังบ่หยุดนะคะ
ครับ
หยุดให้แต่ลูกน้องเลาว่า แต่ว่าเจ้าของมันมันได้เพิ่นใส่ใจนะใส่ใจในการเฮ็ดการสร้างนะคะ
ครับผม
ก็ไปแวะเบิ่งได้นะคะ ที่วัดป่าบ้านมืดนะคะ ว่าแม่ครูได้พา เอฟ ซี สร้างฮอดไสแล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะแม่นห้อยแขนมาผู้ละร้อยสองร้อยยี่สิบบาทสามสิบบาทก็ถือว่าเราได้เฮ็ดได้สร้างคือเก่าค่ะ บุญนั่นก็ตกอยู่แก่เรานั่นล่ะค่ะ ค่ะอาบัดนี้ก็อ่านรายชื่อเนาะค่ะรายชื่ออันนี้ นางวันถวายปู่สองร้อยบาท ติปปู่สองร้อยแม่ครูหนึ่งร้อยยิ้มหนึ่งร้อยนากน้อยหนึ่งร้อยนะคะค่ะนี่ของยิ้ม
ขอบคุณครับ
อืมอันนี้รายชื่อเพิ่นเนาะอันนี้เพิ่นก็ร่วมบุญมานะคะ คุณช่อยดาประไกวันนะคะ ประไกวันนะคะห้าร้อยบาท ขอเบิกบุญกับปู่นะคะ แล้วก็คุณเอมมี่นะยืรินะคะ ค่ะเพิ่นก็ฝากมาทางทีมงานหอยสังนะคะก็เดี๋ยวแม่ครูก็เสียวขึ้นให้เด้อค่ะเด้อหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามบ้านน้อยหอยสังค่ะร่วมกันแล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดนะคะหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด อันนั้นบ้านเลขที่
โอ้อันนี้หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดอันนี้บ้านเลขที่เจ็ดหนึ่งศูนย์เนาะค่ะ
อือฮึ
จะเป็นอิหยังบ้านเลขที่หยัง เขียนมั่วไปหมด <laughs> ค่ะหลายผู้หลายคนเดี๋ยวให้ปู่อ่านให้นะคะเนาะค่ะอ่าบัดนี้ก็นิมนต์ปู่บ่เขียนบ้านเลขที่เลยเนี่ยอันเลขที่เจ็ด
บ้านเลขที่เจ็ดหนึ่งศูนย์
แม่ครูเอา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 ความฝันก่อน
เออ เออลืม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 เพิ่นสิบ่ได้ยินนะคะ
<laughs> ครับผม ครับ ครับผม
มื้อวานนี่แม่ครูฝัน
ครับผม
ลืมเว้าเรื่องความฝัน
ครับผม
ความฝันนี่มันเป็นตัวเลขเลยค่ะ มันมันบ่ได้มั้นจำบ่ได้นะคะ
โอ ครับผม ครับผม
รู้จักแต่ว่าสิบหก <laughs> ค่ะหนึ่งหกบัดนี้อือกปากมาว่าหนึ่งหกจั่งซี้ล่ะค่ะ
สิบหก อ ม ครับผม
ฝันมื้อวานนี่ค่อนสิแจ้งเนาะค่ะฝันระยะตีห้านี่ล่ะก็ว่าคือจั่งว่าเลขออกหนึ่งหกว่าจั่งซี้ล่ะ
อืม ครับ
ค่ะแต่มันก็บ่เป็นเรื่องเป็นราวอันอื่นนะคะมีแต่หนึ่งหก
ครับ ได้ยินแต่ว่า หนึ่งหก ว่าจั่งซี้บ่ครับ
เออหนึ่งหกว่าจั่งซี้ล่ะแต่แม่ครูก็ได้เอาไว้หลายอยู่
อืม ครับ
แล้วก็จองลอตเตอรี่ไว้นะคะมีหนึ่งหกหนึ่งเก้า
ครับผม
ค่ะที่แม่ครูจับจองไว้ก็มีหนึ่งหกหนึ่งเก้าเด้อค่ะมีหนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด
ครับ หนึ่งหกหนึ่งเก้าหนึ่ง
ค่ะกับเก้าเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ถิ้มบ่ได้เด้อค่ะเก้าเจ็ด
ครับผม
เก้าเจ็ดก็หาซื้อบ่ได้นะคะหมด
<laughs> ครับ
เมื่อวานเขามาก็แม่ครูก็ได้หยิบได้จับให้เพิ่นก็มีศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นมาจากมหาสารคามค่ะนั่นล่ะแม่ครูก็เว้าสู่ฟังเด้อค่ะเด้อบัดสิว่าเอาออกแล้วจะมาเว้าบัดสิว่า
ครับผม
ค่ะก็ฝันตัวเท่านี้ล่ะค่ะจักสิแม่นบ่แม่นก็เสี่ยงเบิ่งเนาะ
ครับผม
ค่ะอ่า
วันถึงวันนี้ไม่ใช่ใช่วันพระ
เออเปิดเสียงไปแล้ว
แต่เป็นวันที่หนึ่งสองใช่หรือไม่
ครับปู่
เออวันที่หนึ่งกับวันที่สองเอาใช้กันเลยเป็นสิบสองเออมคสองห้าหกเจ็ดอืมไม่คลาดเคลื่อนอุณหภูมิไม่คลาดเคลื่อนวันนี้เหมือนมือเหมือนเวเลยวันที่สิบสองเนาะ
ครับปู่
เออลูกร้านได้ร่วมกันเทศร่วมกันข้างร่วมกินร่วมข้างอืมค่ะคุ้มข้างบุญไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่อืมบ่มันมือเราเข้าเฮ็ดบุญได้เออมือเราก็คือคือเก่าอยู่อืม
ครับปู่
มือหน่อยคือตามหน่อยมือร้ายก็คือตามชวนที่เราอยากจะข้างเนาะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้บีบบังคับใคร <coughs> โอ้แหกข้อเรื่องเมื่อวานไปร้องเพลงมาเรื่อง
ครับปู่
ไปร้องเพลงโอ้มวนได้เรื่องเออมวนได้หมุกได้ไก่อืมพ่อกับไปร้องคือกันได้เรื่อง
ครับ
เออไปประกวดเขาเลยให้พ่อที่หาซื้อนะวะ
ที่ห้าสิบ
เออได้ที่ห้าสิบบาทข้างบาทเรื่องพ่อเลยว่าคนมันคือบ่หลายพ่อคือได้หาสิบพ่อว่าเออเขาก็เลยว่าปู่ตาเป็นคนพิเศษไงผมก็เลยให้พ่อคนที่ห้าสิบบาทข้างยืม
ครับ
แต่ว่าคนบ่หอนหาสิบเลยยืม
คนบ่ฮอดห้าสิบ
แต่ว่าเขาให้ปู่ตาคนที่หาสิบบาทข้างแปลกว่ายืม
แปลกครับ
เพราะว่าแปลกมากๆเลยงวดนี่มาแบบเปิดๆยืมมาแบบบ่เขารอกไปเลย มาแบบบ่ขาดฝันมาแบบหมามืดไหมเอิ่ม
ไม่แบบใดเนาะปู่
เอาอีกแล้วกูบานจ้า
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
กูมากูเอิ่มเพื่อคือความว่าที่สิบหกเพราะว่าพวกครบร้อยตัวเอิ่ม
ครับ
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเอิ่ม
ครับ
ไปกะเขือให้คิ้วพอคิ้วคือหาคือ
ครับ <chuckles>
คันบ่เว้าให้ลูกให้ร้านฟังพอคือว่าคือบ่เว้าพอคือบ่เว้าอืมพอคือว่าไปอักเอาลูกผู้เดียวพอคือว่าห้าคือผู้เดียวเอิ่ม
ครับปู่ <chuckles>
พอไม่ได้เว้าเรื่องมือมือเนี่ยปรากฏการณ์ขึ้นมา
ห้าสิบอีหลีติปู่ <chuckles>
เพราะว่า อากาศมันครึมฝ่ามั่วดินมากเรื่อง
ครับปู่
มาแบบบ่คาดฝันมาเนาะ
ครับ
แปลกแปลกเรื่องหันว่าตื่นขึ้นมาก็ได้เก่าชิบเจ็ดเจ็ดชิบเก้าอืมอุณหภูมิเขาวัดอืมมันเปิดจังสันเลยมันเริ่มตั้งแต่ว่าชื่อชิบของเปิดต้นไปงานกูว่าเลยชิบของอีกแล้วว่าเริ่มตั้งแต่ว่าชื่อชิบของหม้อข้อเป็นต้นไปเริ่ม
ครับปู่
อุณหภูมิจะลดลงหรือไม่อืมเดี๋ยวนี้ขณะนี้ได้เก้าคลิปเกิดอืมอุณหภูมินะเริ่ม
ครับ
หวานว่าชื่อคลิปเกิดสงสัยว่าคงจะไม่ลดอืมจังแค่เดียวเห็นไหมเออถึงวันที่สิบเกิดอุณหภูมิขณะนี้ได้เก้าสิบเกิดเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองเป็นต้นไปจำไว้เริ่มเขียนเริ่มตั้งแต่สิบสองเป็นต้นไปอุณหภูมิอยู่ที่เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดอืมแล้วก็ปู่ตาไปประกวดร้องเพลงเขาให้คิวที่ห้าคลิปห้าคลิปอืม
ครับ <chuckles>
บ่รู้เรื่อง
ครับ
ว่าจะอู้ไปหนาบ่เรื่อง
อุกไปหน้าอยู่ครับปู่
อืมเนาะเรื่องก็พ่อก็คือว่าเรื่องกะอู้กูนะ
<chuckles> ครับปู่ <chuckles>
ม่วนนี่มันวุ่นวายซับซ้อนเหลือเกินเรื่อง
ครับปู่
ชวนเชิญชวนเชิญกันให้ว่าลูกกองสลากกาเอาแน่บ่ได้เรื่อง
ครับ
บางหันก็เว้ารู้ว่าคือให้ออกคลิปเกิดมาหอว่าคือคือของเปลี่ยนอีกแล้วมันมันมันพอเปลี่ยนเขาเลยเปลี่ยนนะเรื่อง
เขาเปลี่ยนบ่ปู่
เขาเปลี่ยนพอกับต้องเปลี่ยนน้ำเขาตัวเดียว
ครับ
ขั้นว่าเปลี่ยนบุกร้านก็ตายเรียก
ตายเรียบแล้วปู่
คือมาโง่ง่ายเอาแต่ตัวเก่าเลย